ฉันเกือบฝ่าฟันอุปสรรค สายฟ้าห้าเหลี่ยมดีจริงๆ ฉันไม่ได้ตระหนักว่าริชชี่มีทรัพยากรประเภทนี้ ฉันยุ่งกับการทำสมาธิและไม่แม้แต่คิดเรื่องกิน ไปหาอะไรกินกันเถอะ ฮะ นั่นอาจารย์เบลียงก้าไม่ใช่หรอ
ช่างบังเอิญ ทำไมนายไม่มานั่งตรงนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ ช่างบังเอิญ ฉันไม่สามารถซ่อนมันได้อีกต่อไป
เวลาผ่านไปเร็วมาก และนายบางคนกลายเป็นอาจารย์ที่สถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัส
อาจารย์เบลียงก้า เธอมองอุบายของเราออก แต่ทำไมเธอถึงเปิดโปงฉันตอนนี้
ฉันอยากเห็นว่านายกำลังทำอะไรอยู่
เรามีภารกิจลับ และมันไม่สะดวกที่จะเปิดเผยตัวตนของเรา ฉันต้องขอให้อาจารย์เบลียงก้าช่วยเก็บมันไว้เป็นความลับ
ในกรณีนั้น ฉันจะไม่ถามคำถามอีกต่อไป
นี่ ฉันเพิ่งเห็นว่าเธอดูเศร้าๆนะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
เกี่ยวกับเด็กในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า
เด็กเหรอ
การบุกรุกของอสูรทะเลบ่อยขึ้น และเด็กกำพร้ามากมายใกล้เทือกเขาแอลถูกรบกวน สหภาพสหพันธรัฐใหม่ยังไม่ให้แผนตั้งถิ่นฐานใหม่กับเด็กพวกนั้น เด็กพวกนั้นพวกเขาทุกคนไร้บ้านทันทีที่สงครามปะทุ ฉันคุยกับสถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัส หากพวกเขาสามารถหางานพาร์ทไทม์บางอย่างได้ ตอนนั้นมันสามารถแก้ปัญหาที่อยู่ของเด็กกำพร้ามากมาย
นั่นไม่ใช่ความคิดที่แย่ สถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัสพูดว่าไง
มันน่าเสียดายที่พวกเขาจ้างคนงานจำนวนมากแล้ว และไม่สามารถเพิ่มตำแหน่ง
ฉันเข้าใจ เธอได้ติดต่อกับวิหารพาเทนอนบ้างไหม พวกเขาน่าจะสามารถจัดการเรื่องนี้
วิหารพาเทนอนเหรอ ด้วยความบาดหมางระหว่างเรา พวกมันจะเพิ่มการสบประมาทเท่านั้น
ฉันแนะนำให้เธอลองดู ต่อให้พวกเขาไม่เห็นด้วย ก็ไม่มีอะไรต้องเสีย
ตกลง ฉันจะไปขอร้อง
เจ้า มู่ไป ฉันกลับมาแล้ววันนี้ นายเจออะไรใหม่ไหม
ไม่เลย ฉันไม่รู้ว่าพวกวาติกันสีดำซ่อนอยู่ที่ไหนจริงๆ มันแปลก เราได้สอบสวนบุคลากรของสถาบันจำนวนมาก แต่เราไม่เจอคนน่าสงสัย
ใช่แล้ว เรามองข้ามแรงงานข้ามชาติจำนวนมากในสถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัส คนจากวาติกันสีดำอาจอยู่ในหมู่คนเหล่านั้น
มันเข้าท่า คนงานสามารถเข้าและออกอาณาเขตสถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัสได้อิสระ ซึ่งเหมาะสำหรับซ่อนตัวตนของพวกเขามากจริงๆ ตามเงื่อนไขการเจริญเติบโตของป๊อปปี้คลุ้มคลั่ง มี4หมู่บ้านที่ตรงตามเกณฑ์
มันง่ายที่จะทำมันหากเรามีเป้าหมาย เราจัดชั้นเรียนลาดตระเวนพิเศษเพื่อหลีกเลี่ยงการแจ้งเตือนคนอื่นในตอนที่เราไปที่นั่นเพื่อสืบสวน หมู่บ้านปะการังหิน มาเริ่มสืบสวนที่นี่กันเถอะ หมู่บ้านปะการังหิน มันน่าเสียดายนิดหน่อย มันเป็นทางการมาก และดูไม่เหมือนหมู่บ้านเกษตรกรรมเลย
พวกเขาเป็นลูกจ้างที่มีระเบียบวินัยดี หรือพวกเขาถูกควบคุมโดยบางองค์กร
หากนายเห็นอะไร อย่าเปิดโปงมันก่อน ฮะ เด็กผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่หรอ ทำไมเธอมาทำงานที่นี่ นี่ ช่างบังเอิญ เราไม่คาดว่าจะได้พบเธอที่นี่ เราอยากไปรอบๆหมู่บ้าน เธอช่วยเราได้ไหม
คุณอีกแล้ว ฉันเสียงานที่สถาบันเพราะนำทางให้คุณล่าสุด
อย่าพูดแบบนั้น หากเธอนำทางเราคราวนี้ ฉันจะช่วยให้เธอได้โอกาสปลูกธาตุแรกของเธอ
จริงเหรอ ก่อนอื่นเลย หนูไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เติบโตยังไง ดังนั้นอย่าถามหนูเกี่ยวกับมัน
เราจะไม่ถามแค่พาเราไปดูรอบๆ
พวกเขาขายของแบบนี้ที่ไหน
พวกเขาขายที่อิตาลี ฝรั่งเศส อังกฤษ ทั่วยุโรปได้สิ่งของจากที่นี่
ฮะ อะไรอยู่หลังภูเขาตรงนั้น เราไปดูมันได้ไหม
ป้าของหนูบอกว่าหลังภูเขาตรงนั้นปลูกพืชพันธุ์ล้ำค่า แต่พวกเขาเก็บเกี่ยวมันเสร็จแล้ว
มันกึ่งเปียก และดินถูกพรวน
อาจารย์ ผมหิวมาก ตอนนี้เรากลับบ้านได้ยัง เอาล่ะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ
แม้ว่ามันน่าสงสัย ไม่เจอหลักฐาน การปลูกพืชชุ่มน้ำไม่จำเป็นต้องพรวนดิน ดังนั้นเรามาช้าเกินไป พวกเขาอาจเก็บป๊อปปี้คลุ้มคลั่งไปแล้ว
มู่ไป ตรวจสอบหมู่บ้านว่านหางจระเข้ต่อไป จะไปหมู่บ้านปะการังหิน ลิลลี่น่าจะรู้อะไร ดังนั้นฉันจะคุยกับเธอ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ